สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 3 มีนาคม 2567 ค่ะ มื้อนี้แม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทางต่องวดปู่สายตัด งวดวันที่ 16 มีนาคม 2567 ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ แนวทางของปู่กับเขาเนาะค่ะ สูตรทำเงินเข้า 03 เข้าตรงๆ เนาะค่ะ งวดนี้เฮาก็มาติดตามรับชมกันต่อเนาะค่ะ ว่าปู่จะให้แนวทางตัวใด จะเน้นจะย้ำให้ตัวใดนะคะ มารับชมรับฟังไปนำกันค่ะ
กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ท่านผู้ชมนะครับ ทำบุญนำปู่ สาธุนะปู่เด้อ
สาธุ เฮงๆ รวยๆ
ให้ได้โชคได้หมานอีกพี่น้องนะครับ บ่าวเฒ่าทำบุญนำปู่ ผู้ใดอยากทำบุญนำปู่ก็ติดต่อบ่าวเฒ่ามาเด้อพี่น้องเด้อ แอดไลน์มา
กำลังสร้างซุ้มประตู กำลังติดกระจก
กำลังสร้างซุ้มประตูติดกระจกบ่ปู่ ครับ แอดไลน์มาเด้อพี่น้องเด้อ 0632489695 นะครับ ใครอยากจะร่วมนะครับ ทำบุญนำปู่ จะสร้างซุ้มประตูหน้าวัดดีบ่ปู่ นะครับ เดี๋ยวให้ปู่เขียนเบอร์โทรให้ก็ได้ หาเพิ่นอยากโทรหาปู่เนาะปู่เนาะ
สิบ่ได้นอน
สิบ่ได้นอน เอาแอดไลน์มาหาเบอร์บ่าวเฒ่าเด้อท่านผู้ชม ปู่บ่มีเวลารับ 0632489695 นั่นแหละครับผม แอดมานะครับ ผู้ใดอยากจะร่วมทำบุญนำปู่ อันนี้งวดที่แล้วเนาะปู่เนาะ สูตรทำเงินนะครับผม สูตรทำเงิน เห็นไหมพี่น้อง เข้า 03 ตรงๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ เดินดีแล้วเนาะปู่เนาะ สูตรก็ง่ายๆ นะครับ ปู่บอกสูตร ปู่บ่ได้แพง บ่ได้กักสูตร เอา ให้ปู่เขียนให้เลยพี่น้องนะครับ สูตรทำง่ายๆ เบิ่งเด้อ ปู่เฮ็ดจังไดท่านผู้ชม
ง่ายๆ ใช้ได้ตลอดชีพ
ใช้ได้ตลอดชีพบ่ปู่
มีเข้ามีหลุด
อันนี้สร้างก็มาเปลี่ยนประตูเนาะปู่ ประตูศาลา ท่านผู้ชม
แล้วประตูกุฏิ
กับประตูกุฏิ แต่ว่าปู่นี่จะเฮ็ดซุ้มประตูหน้าวัดนี่บ่ปู่
เอาใหม่มาแล้ว
ใหม่มาแล้ว เอาท่านผู้ชมนะครับ หาใครอยากจะทำบุญนำปู่ก็แอดบ่าวเฒ่ามา แอดไลน์ 0632489695 ปู่ว่าบ่ลงเบอร์ให้ดอก เพราะว่าปู่บ่มีเวลารับเนาะพี่น้อง <laughs> สูตรก็คือตั้งสามละ เอา
เขียนผิด
เขียนไหมปู่
นั่น
เอาหลักหน่วยแม่นบ่ปู่ หลักหน่วยบน 3 4 5 6 7 8 ไล่ไปเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย แล้วก็มาไล่ต่อหลักที่สอง 90123 โอ้ ก็จะได้เลขในตารางเนาะปู่
ได้เลขในตาราง
ครับผม เลขในตาราง 6
7 8
ตัดตรงนี้เพิ่นเบิ่งนะปู่จะได้ฮู้ว่าเลย ชุดนี้จะเป็นเลขในตาราง ปูบอกสูตรง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดเอาเองก็ได้
เฮ็ดเอาเองก็ได้
นะครับ คือเอาหลักหน่วยนะครับ บน ครับ 603 กับ 3 ตั้ง 3 4 5 6 7 8 ไล่ไปให้มันได้หกหลัก 9 ได้หกหลักแล้ว นับมาไล่ต่อ ไล่ต่อตัวที่สองนะพี่น้องเด้อ มาตรงกับตัว 4 เนี่ย 90123 เอา 6 ตัวท้ายเป็นเลขในตาราง เดินดีแล้วนะปูนะ
จับคู่ เดินเดินเนี่ย จะไปต่อบางวันนี่
<laughs> ครับผม
จะเดินต่อบ่
ครับ
จับคู่ 61 62
ครับ
63 71 72 73 81 82 83เลขเด่น เลขเด่นงวดนี้ <laughs> เด่นเด่นเด่น
เด่นตัวใดปู เด่น1กับ2นะครับอันนี้มาได้บนล่างได้พี่น้องเด้อ นะครับปูก็จะตัดให้อีกที่หนึ่ง นะครับท่านผู้ชม ขยายให้ง่ายๆ
เด่น 1กับ2ก็จะเหลือ ตัดตัวนี้ออก
โอ้ตัดหลักสาม
ตัดหลัก3ออก
สามออกมาบ่ปูเลยจังไหน
คิดว่า
คิดว่า
<laughs> คิดว่า
<laughs> ครับ
คิดว่า คิดว่า ตัดตามสูตรซื้อเด้อผู้ใด
ครับ
จะเหลือตัวเดียว
ตัด 61 71 81
โอ้
ชุดนี้มีเน้น
ตัดให้เหลือหน่อยๆได้ตัวนี้ปู
เหลือแค่3คู่แค่นี้
ครับ
อืม เอาเหลือสองคู่บัดนี้ ตัด72อีกคู่หนึ่ง
ไม่ใช่ตัดผิด
เอา
ตัด 6 ตัด62
<laughs> ว่าเป็นหยังปูเดี๋ยวสีแดง เอาปากกาแดงเน้นให้ก็ได้ปู ไอ้
จะเหลือแค่2คู่สูตรนี้
ครับ
เหลือ72กับ82นะคะ
เด่นตัวเนี้ย
เด่น2
ลองหนึ่ง
ครับถ้าวิ่ง
ถ้าวันนี้นี่บ่มากก็ลองจับเองในนี่แหละเนี่ย
ครับ ในใดปู
ลองจับในนี้นะถ้าพูดได้
ในตารางนี่บ่ครับผม โอ้วันนี้คือตัดหลายเลยปูเหลือแค่72กับ82
เหลือแค่ เหลือแค่นั้น
72นี่บ่ได้ตัดได้พี่น้องเด้อนะครับ
ถ้า มันสิมาบนมาล่างแต่ว่าสูตรบน
บ่แน่เด้ปู
มันจะมาล่าง
61 71 81นี่ตัดติปู
อันนี้เด่นบนเด้อ
ครับ
ถ้าเอาสูตรล่างบ่ได้ตัดทักตัวได้เนี่ย
ก็คือมาได้เพราะว่านี่เขาเป็นบนล่างอยู่แล้วปูบ่เป็นหยังครับให้เพิ่นเอาในสุดนี้ก็ได้จังบ่ได้เขียนแยกหลายอัน
อันนี้เด่นล่าง
ครับผม
เด่นบนถ้าเด่นบนตัดหมดเหลือ2คู่
ครับ
ถ้าเด่นบนตัดหมดเหลือจะเหลือ2คู่72กับ 82วันนี้เด่นล่าง
ครับ
5 6จะเหลือหลักหกถ้าเล่นล่าง
หลักหกอ๋อ
ถ้าเล่นล่างจะเหลือหลักหก
ครับ
หกตัวเดียวถ้าเล่นล่าง นี่ล่างจะมีตัวนี้
73 83ก็ตัดนะปูเนาะ
<laughs> อืม
เอาผมจะเหลือไอ้
อืม
วงตัวไหนปูวงไว้ให้นะ ปูวงเลย82กับ72บ่ปู
อืมเหลือแค่สองคู่เท่านี้ละ
ถ้าวิ่ง
วิ่งสอง
วิ่งบนนี่คือวิ่งสอง
อืม
วิ่งหนึ่งกับสองแต่ว่าเด่นที่สองนะปูเนาะ
อืม
อันนี้บน เน้นบนด้วยพี่น้องได้ปูว่า นะครับ
เน้นที่บน
เอา
อืม
นี่บ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชม
พิจารณาเบิ่ง
นะครับ
<laughs> มักบ่โดนใจไผบ่
เอาแต่ว่านี่ผมบ่ได้ตัดให้เด้อปูเด้อ
เออ
เอาหลักหกที่จริงว่าปูว่าบ่ตัดก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
มันเด่นล่าง
เพราะว่าหกนี่มาล่างเนาะปูเนาะ
อืม
61 62 63ก็มาได้เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
นะครับ แต่ว่าในนี่พี่น้องอย่าทิ่ม
อืม
เนาะปูเนาะ
อืมนะ
สูตรทำเงินนะครับ6 7 8ในตาราง1 2 3ตามสูตรก็61
อืม
71 81 62 72 82 63 63 73 83เอาหลักหนึ่งหลักหกนี่บ่ตัดได้พี่น้องเด้อ เพราะว่าล่างเด่นหกผู้ใดมัก
อืม
ครับผม
ก็เลยมักหลักหก
ครับ
<laughs> อืม
บนเด่นสองนะปูเนาะ
อืม
ก็ให้เหลือ62 72 82นี่ครับผม
อืม
เน้น72กับ82
อืม
61นี่ก็บ่ตัดได้พี่น้องเด้อ61เอาเด้อปูว่า ครับล่างเด่นหก
มันนี่ชุดหกยังบ่มาบนเออมาล่าง <laughs> บนล่างอืม
<laughs> ครับ อันนี้บ่ได้ตัดได้พี่น้อง72ตัดตัวไหนออกตัวนั้นอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อคือว่ามาได้เนาะปูเนาะ
มาได้
มาได้ในชุดในตาราง
อืม
อันนี้ปูตัดให้เหลือหน่อยซื้อพี่น้องผู้ใดมักกะจัดไปเลย
อืม
73 83ก็ได้71 81ก็ได้เนาะปูเนาะ
อืม มันเรียกตามสูตรมันสูตรไผสูตรมัน
ครับ
<laughs>
แต่ว่า61นี่ก็บ่ตัดได้พี่น้องได้มาได้61 62 63 <laughs> เต็มชุดนะครับ
ตรงใจไผบ่
เด่นให้แค่สองคู่มาท่านผู้ชมเนาะ
<laughs> วันนี้คงจะบ่โดนเลขดัง
เอานะพี่น้อง
<laughs> เนี่ย
อ่ะงวดที่แล้วท่านผู้ชมเห็นไหมครับผม งวดที่แล้วปูตัดให้แค่84ตัด84 95
อืม
นะครับตัดให้แค่นี้
อืม
นะครับ วันนี้ก็ตามนี้ได้อท่านผู้ชมได้อแต่ว่า61นี่ปูว่าล่างเด่น6ได้อพี่น้องเด้อ หลัก6นี่เดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้เน้นล่าง เอานะครับ หลัก 6 เน้นล่าง 61 62 63 นะครับ หลัก 2 นี้เด่นบนนะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอนะพี่น้องเนาะ เอากราบขอบคุณขอบคุณปู่นะครับท่านผู้ชม FC แฟนคลับ
เอาค่ะผู้ชมก็ตามนี้นะคะ ตามที่บ่าวเฒ่าเพิ่นได้สรุปให้ฟังแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ